สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ เรากลับมาพบกับครูส้มอีกแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูส้มจะชวนเด็กๆมาประดิษฐ์งานศิลปะกันค่ะ อุปกรณ์ในการทำวันนี้นะคะก็มีภาพบ้านนะคะ สีไม้ค่ะ ลูกปัดค่ะ กาว กรรไกร ที่เจาะกระดาษ และก็ไหมพรมนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำผลงานของเรากันเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องระบายสีผลงานของเราให้สวยงามกันก่อนนะคะ ภาพครอบครัวของครูส้มเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้กรรไกรในการตัดกระดาษกันนะคะ เวลาเด็กๆใช้กรรไกรต้องระมัดระวังตนเองกันด้วยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาประกอบบ้านของเรากันนะคะ ประกอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเจาะรูกันนะคะ ใช้ที่เจาะกระดาษนะคะ เจาะลงไปบนหลังคาเลย เมื่อเจาะเสร็จแล้วเราจะใช้ไหมพรมนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ในช่องที่เราเจาะเมื่อกี้นี้นะ เสร็จแล้วผูกให้แน่นเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะร้อยลูกปัดกันนะคะเด็กๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ ครอบครัวของเรานะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืม ถ่ายรูปมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ วันนี้ครูส้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ